ในสมัยพุทธกาลนั้น การดูแลอาการเจ็บไข้หรืออาการอาพาธของภิกษุสงฆ์เป็นหน้าที่ของภิกษุด้วยกันเอง ที่จะต้องช่วยดูแลซึ่งกันและกัน พระพุทธองค์ตรัสยกย่องภิกษุผู้พยาบาลภิกษุอาพาธ มีอานิสงส์เปรียบดังได้ดูแลปรนนิบัติพระองค์ดังคำพุทธพจน์ที่ว่า โย ภิกขเว มัง อุปัฏฐหายะ โส คิลานัง อุปัฏฐหายะ แปลว่า ภิกษุใดพึงอุปัฏฐากเรา ภิกษุนั้น พึงอุปัฏฐากภิกษุผู้อาพาธเถิด ยุคปัจจุบัน พระสงฆ์มีพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อสิ่งที่เป็นสาเหตุของการเกิดโรคเช่น การสูบบุหรี่ การดื่มกาแฟ ดื่มเครื่องดื่มชูกำลัง ฉันอาหารที่ได้รับถวายจากญาติโยมที่ส่วนใหญ่หวาน มันเค็มสูง ขาดผักและผลไม้ และขาดการออกกำลังกายที่เหมาะสม เนื่องจากพระสงฆ์เป็นกลุ่มที่มีข้อจำกัดในการดูแลสุขภาพของตนเอง การศึกษาสุขภาวะด้านร่างกายของภิกษุสงฆ์ในประเทศไทยปัจจุบัน พบว่าภิกษุสงฆ์ป่วยเป็นโรคต่างๆจำนวนมาก โดยสามารถจำแนกโรคที่มีผลกระทบต่อสุขภาวะของพระภิกษุสงฆ์ส่วนใหญ่ ได้แก่ โรคหัวใจ โรคเบาหวาน และโรคมะเร็ง โรคความดันโลหิตสูง โรคไตวายเรื้อรัง โรคกระเพาะ พระคิลานุปัฏฐาก หรือผู้ปฏิบัติดูแลพระสงฆ์อาพาธ มีบทบาทในการสร้างเสริมสุขภาพ การป้องกันโรค การควบคุมโรค มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมสุขภาพพระสงฆ์ของภาครัฐ จึงมีความสำคัญในเบื้องต้น สาม ประการ คือ หนึ่ง ความสำคัญในฐานะที่พระสงฆ์พึงปฏิบัติต่อกันด้วยความเมตตา สอง ความสำคัญในฐานะที่เกื้อกูลต่อการปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์ และ สาม ความสำ